ทีนี้ในการรวม นะ ค่า ศักย์ไฟฟ้าทั้งหมดที่เราที่ ตกคร่อมอุปกรณ์ทั้งสามตัวนี่นะครับก็คือเราอยากจะรู้ว่า V รวมเนี่ย นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ วี อาร์ บวก วี แอล บวกกับ วี ซี เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้ปัญหาในการรวมตรงนี้เนี่ย เราไม่สามารถเอาขนาด ของ ความต่างศักย์แต่ละตัวนี้มารวมกันโดยตรง นะครับ ก็คือ เรา บอกว่า เรา ไม่ สามารถ เอา ขนาด นะครับ ของ ความ ต่างศักย์ นะครับ มา รวม กัน ได้โดยตรงนะครับ เหตุก็เพราะว่า เหตุก็เพราะว่า เพราะ ต้อง คิด ผล ของ มุมเฟสด้วย นะครับต้องคิดผลของมุมเฟสด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น ในการรวมกันของค่าความต่างศักย์เนี่ย เราอาจจะรวมกันโดยตรงโดยใช้ เอกลักษณ์ทางตรีโกณมิติ นะครับก็คือ เอาแปลงฟังก์ชันตรีโกณมิติเนี่ยแล้วปรับรูปให้มันรวมกันได้ นะครับ แต่ว่ามีวิธีที่ ง่ายกว่านั้นนะครับและให้ผล ในเชิงรูปภาพ ที่ทำให้เรามองเห็นอะไร ได้ หลายอย่างมากขึ้น นะครับก็คือเราอาจจะรวม สัญญาณทั้งสามนี่นะครับ นั่นก็เราจะรวม ความต่างศักย์ เราจะรวมความต่างศักย์เหล่านี้เนี่ยนะครับ ด้วย แผนภาพเฟส หรือใช้ในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า เฟส ไดอะแกรม นะครับ ใช้ชื่อว่าเฟสไดอะแกรม แนวความคิดของ การเขียนแผนภาพเฟสนะ มาจาก แนวความคิดซึ่งจริงๆพวกเราก็เคย เคยเรียนมาแล้วนะในในฟิสิกส์หนึ่ง ก็คือ มันมาจากแนวความคิดที่บอกว่า นะ เราสามารถ นะ เราสามารถ แสดง การ สั่น นะครับ ได้ ด้วย เงา ของ การหมุน นะครับก็คือแรงการสั่นด้วยเงาของการหมุน ทีนี้ ตรงนี้หมายความว่าอะไร แนวความคิดของอันนี้ก็ง่ายๆนะครับก็คือว่า สมมติว่า เรามีแท่ง จะเป็นแท่งไม้หรือแท่งโลหะหรือแท่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นแท่ง ตรงๆอย่างนี้นะครับ แล้วสมมติว่าให้แท่งนี้หมุน ด้วย ความเร็วเชิงมุมโอเมก้า นะครับ ที่เวลาเริ่มต้น นะ ให้ แนวของแท่งไม้นี้ทำมุมเท่ากับฟรี นะอันนี้ที่ เวลา t เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาผ่านไป t นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปเท่ากับ t นะฮะ มุมที่เบนเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ก็คือ โอเมก้า t เพราะฉะนั้นมุมทั้งหมด ตรงนี้ก็จะเป็น โอเมก้า t บวก ฟี นะครับ ถ้าให้ความยาวของแท่งไม้นี้ยาวเท่ากับ สมมติเราบอกว่ามันยาวเท่ากับ v นะเสร็จแล้วมีฉากอันหนึ่งวางอยู่นะแบบนี้ แล้วเรามีไฟฉายนะสมมติว่ามีไฟฉายนะฮะฉายแสงออกมาไปกระทบกับแท่งไม้ แล้วทำให้เกิดเงาของแท่งไม้ตัวนี้ไปตกบนฉาก จะเห็นว่าตำแหน่งของปลายแท่งไม้เงาตำแหน่งปลายของเงาของแท่งไม้ที่ตกบนฉากนี้นะครับ จะมีระยะวัดจากแนวตำแหน่งกึ่งกลางนะฮะตรงนี้ขึ้นมาเป็นระยะเท่ากับ v sin โอเมก้า t บวก ฟีใช่ไหมครับ ตรงนี้คือระยะ v sin โอเมก้า t บวก ฟีเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเมื่อแท่งไม้หมุนไปเงาของแท่งไม้ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็จะสั่นกลับไปกลับมากลับไปกลับมาโดยที่มีลักษณะการสั่นตามสมการ v sin โอเมก้า t เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราสามารถแสดงการสั่นนะครับได้ด้วยการหมุนนะฮะเราสามารถแสดงการสั่นได้ด้วยการหมุน ทีนี้คำว่าการสั่นที่เราพูดถึงในที่นี้เราไม่ได้ระบุว่าเป็นการสั่นของอะไร จะเห็นว่าในทางคณิตศาสตร์นะ เราไม่ได้สนใจว่าปริมาณนี้คือปริมาณอะไร เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นไม่ว่าจะเป็นการสั่นของวัตถุจริงๆ หรือเป็นการสั่นทางไฟฟ้า เราก็สามารถจะจินตนาการ ได้ว่ามันมีความสัมพันธ์กับการหมุน ของอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ในกรณีของวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนี้นะครับ เราเรียกการหมุน ที่ไปสัมพันธ์กับการสั่นของสัญญาณไฟฟ้าตัวนี้ว่าเป็นการหมุนของ เฟเซอร์ นะครับ ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า phasor ก็คือ ไอ้เจ้า แท่งที่มันหมุนอยู่อันนี้เนี่ยนะครับที่เราพูดถึงการหมุนอันนี้ ในถ้าเราจะเอาไปอธิบายการสั่นของสนามไฟฟ้าเนี่ยเราเรียกไอ้แท่งตัวนี้ว่า phasor นั่นเอง ครับนั้นในตอนต่อไปเราจะมาดูว่าแล้วเราจะเอาไอ้แท่ง phasor นี้มาอธิบายการรวมกันของสัญญาณไฟฟ้าได้อย่างไรครับ